พิธีเบิกเนตรตำราครูโบราณ เพื่อถวายสักการะและเบิกเนตรเศียรครู องค์เทพเทวา เศียรครูทุกเศียรนี้ที่ศิษย์ผู้ศรัทธาอัญเชิญและเข้าทำพิธีเบิกเนตรอธิษฐานจิต ข้าพเจ้าประกอบกิจการถูกต้องครบถ้วน ตามตำราครูโบราณที่ได้สืบทอดมา ต่อหน้าองค์บรมครู ณ หอครูวิเศษศิลป์ ขอบารมีพระลักษณ์หน้าทอง ให้ลูกมีน้ำเมตตา เกิดเดชะบารมี ให้ลูกเป็นที่รักใคร่เมตตา ใครพบเห็นก็ต้องเอ็นดู ขอองค์พระพิฆเนศอำนวยพรให้ศิษย์ทำกิจการหรืองานใดๆได้อย่างสำเร็จราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคขวางกั้น ขอให้บังเกิดแต่ความสำเร็จในชีวิต ขอบารมีองค์พ่อแก่ ประทานพรอันประเสริฐให้ลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ขอให้ชีวิตลูกหลานมีแต่ความสำเร็จนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป